ที่แม่น้ำปิงนะครับจังหวัดเชียงใหม่ปรากฏว่าในช่วงเช้ามืดปริมาณน้ำฝนนะครับที่วัดใต้สะพานนวรัตน์นั้นปรากฏว่าทำลายสถิติครับ
สูง
ทำลายสถิติสูงปีห้าสี่
เอ้า
พูดถึงปีห้าสี่ก็ผวาผวากันอยู่ใช่ไหมครับ แต่สูงที่สุดนะครับก็คือว่าสี่เมตรเก้าสิบสามเซนครับทำลายสถิติไปนะครับที่ปีห้าสี่นั้นสี่เมตรเก้าสิบเซนณตอนนี้ครับบ่ายสองโมงเกือบจะบ่ายสามนี้ปรากฏว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงลดแล้วครับเหลือสี่เมตรหกสิบเก้าเซน ดีขึ้นนะครับคุณเดชาแต่มุมสูงครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้ำเอ่อจากแม่น้ำปิงนะครับก็ทำให้
ค่ะ
เข้าท่วมในพื้นที่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะถนนลอยเคราะห์แล้วก็กำแพงดินครับเจ้าหน้าที่ต้องนำรถสิบล้อก็ล้อบรรทุกขนาดใหญ่นะครับรวมทั้งเรือ เข้าไปนะครับช่วยโดยเฉพาะบรรดานักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่โอ้ยทะลักทุเลครับคนตื่นเช้าที่จะไปทำงงทำงานเป็นไงบ้างครับเนี่ยนะเอานั่งเรือออกมามีคนจูงด้วยคนไม่ได้ทำงานนะครับก็คือว่าจูงเรือออกไปคนไปตามก็ใส่เสื้อผ้าออกไปนี่นะด้วยความทุลักทุเลโดยเฉพาะนะครับวัดลอยเคราะห์ ที่ตั้งอยู่ใจใกล้ๆกับแม่น้ำปิงนะครับโอ้โหเต็มทุกวัดครับ คือเต็มทั้งวัดครับเต็มทั้งวัดครับ รวมทั้งนะครับพื้นที่สำคัญสำคัญในเทศบาลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่มีการอัปเดตรายงานตลอดนะครับท่านผู้ชมดูภาพข่าวก็แล้วกันตรงนี้ครับ วัดลอยเคราะห์ครับ ปรากฏว่าเต็มพื้นที่ครับเมื่อสักครู่นี้มนตรีตระกูลสมบัติก็รายงานมาแล้วครับเมืองที่ว่านี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเวียงกุมกามนครโบราณใต้พิภพที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่คำว่าใต้พิภพนะครับพี่น้องคนโบราณเนี่ยตั้งชื่อเอาไว้ครับท่วมทุกปีท่วมทุกปีของจังหวัดเชียงใหม่หลังจากนั้นก็มีการย้ายเมืองโบราณแห่งนี้นะครับก็ขยับขึ้นมาในตัวเมืองเชียงใหม่แต่ปรากฏว่าเมืองใต้พิภพขณะนี้ครับเป็นแบบนี้ครับก็คือว่าเข้าออกถนนนี่ครับลำบากแต่ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยก็พยายามนะครับเข้าไปถึงที่แล้วก็ไปถ่ายภาพที่มาปรากฏให้เห็นนี่นะปรากฏว่าพี่น้องประชาชนอยู่รอบด้านครับเป็นลักษณะว่ารีสอร์ทก็ดีแหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารก็ดีเสียหายเกือบหมดครับ วันนี้นะครับเวียงกุมกามนครโบราณใต้พิภพนะครับ โอ้โหครับใต้พิภพจริงๆครับตามภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ชาวบ้านก็ไม่รู้ทำยังไงครับ โดยเฉพาะนะครับนี่บอกว่าวัตถุโบราณครับ องค์ที่วัดปู่เปี้ย เจดีย์ถูกน้ำท่วมสูงประมาณสักเมตรเศษๆครับ
ค่ะ
ส่วนวัดกูป่าด้อมนะครับนี่นะระดับน้ำนะครับประมาณสักสามเมตรกว่าๆครับอันนี้เป็นภาพที่บอกว่า เรื่องของของใช้ชาวบ้านนะครับก็ต้องลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องแบบนี้ออกจากบ้านไม่ได้เพราะว่าถูกกั้นด้วยนะฮะโครงเหล็กอยู่ที่ว่านี้แต่ข้างนอกนะครับเป็นไงขยงขยะก็มาเยอะครับ คนเฒ่าคนแก่อยู่ในบ้านครับคนที่บอกว่าพอที่จะออกมาช่วยได้ก็ออกมาช่วยกันครับมาดูกันดูภาพมุมสูงที่ว่านี้ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มานานแล้วว่าอย่างนั้นนะอดีตก็เคยเห็นนะครับแต่วันนี้มันเป็นแบบนี้แล้วไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับเกรงว่าถ้าน้ำมันมามากขึ้นนะครับจะทำอย่างไรครับอันนี้เป็นภาพที่บอกมีการช่วยเหลือกันครับเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามนะครับเอากระสอบทรายนี่นะไปกั้นในสถานที่ที่ว่าเป็นโบราณวัตถุที่สำคัญ
อ๋อ เมนน่ะ โบราณสถานนะ
แต่น้ำนะครับเอ่อขึ้นมาอย่างเงี้ยความเชี่ยวก็ยังไม่แรงมากนะครับก็ยังเดินฝ่ากระแสไปได้แต่ขณะเดียวกันนะครับในตัวเมืองเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโอ้โหไม่ต้องห่วงนะนะครับเดี๋ยวความเสียหายก็จะว่ากันไปนะแต่นครโบราณใต้พิภพ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ครับบ้านข้องของพี่น้องประชาชนเสียหายประมาณสักเกือบสามร้อยหลังคาเรือนนี่ครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นนอกเมืองนิดหนึ่งนะครับเวียงกุมกามสมัยเก่านี่นะแต่ถ้ามาเข้ามาในเทศบาลเมืองคุณเดชานะหนักเลยนะเมื่อคืนนี่ครับอืม
โอ้โฮ อุ๊ย ในเขตเทศบาลเมืองเมื่อวานเนี่ยค่ะ เขาก็มีข่าวกัน
อ่าครับ
น่าจะเป็นข่าวที่หลายคนตกอกตกใจนะคะ
อืมครับ
บอกว่า
เออ
เดี๋ยวตอนเย็นเนี้ย เย็นของวันนี้จะมีมวลน้ำขนาดใหญ่มา
เออครับ เอา
แล้วมาเนี่ยน้ำจะขึ้นสูงถึงหนึ่ง
เอา
เมตรเลย ในเมืองเชียงใหม่นะคุณสุวิทย์
อ๋อ ครับ
ก็เช็คกันละค่ะเช็คกันไปเช็คกันมานะคะ
เออครับ สุดท้ายล่ะ
คนที่เขามีหน้าที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นประธานชุมชนเวียงทองเนี่ย
อืมครับ
ก็บอกว่าน้ำมันน่าจะไม่เยอะนะ
เออ
หรือว่าคนที่เขาดูแลเรื่องน้ำค่ะ
ครับ เออเออ
ทางด้านผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ท่านเกื้อกูลบอกว่าโชคยังดีนะที่ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวที่น่ากลัวหรือว่าอาจจะไม่เป็นความจริงเลยก็ได้คือ
อืม อ๋อครับ
หนึ่งมวลน้ำมวลน้ำมันไม่ได้ใหญ่คุณสุวิทย์
ไม่จริงไม่จริงท่านบอกไม่จริงนะอืมครับ
คือมวลน้ำมันก็ไหลของมันไปเรื่อยๆเนาะ
เออครับ
มันไม่ใช่มวลน้ำที่ใหญ่ที่สุดแล้วไม่ได้มีผลทำให้ระดับน้ำในเชียงใหม่นั้นเพิ่มขึ้นค่ะ
อ่า
อย่างที่คุณสุวิทย์บอกนะคะ
อืมครับ
จะว่าไม่จริงก็ว่าได้เพราะณตอนนี้ติดตามกันเลยแต่ก็ทำให้คนเชียงใหม่นะ
นี่นี่ นี่ ครับนี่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 คาดการณ์ในคุณเดชาณตอนนี้สิบห้านาฬิกา
อ่า นี่นับถอยหลังกันเลย
นี่ครับสี่เมตรห้าสิบเจ็ดครับอืม
ค่ะ พอไปดูว่านี่มันจะมาจริงเหมือนข่าวลือหรือเปล่า
อ่าอ่า
ก็เกิดความตื่นตัวกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ
อืมครับ
ชาวบ้านไปติดตามสถานการณ์ไปดูมวลน้ำกันเลยว่ามันจะขึ้นจริงไหมนี่
อ่าอ่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูค่ะ ฝนไม่ได้ตกหนัก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นระดับน้ำไม่ได้สูงขึ้นอย่างที่เป็นข่าวค่ะ
อ่าอ่า
ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ที่ห่วงกันเมื่อวานนะ
อืมครับ
ก็คือเขื่อนแม่งัดล้นสปริงเวย์ไปเช็คปริมาณน้ำในเขื่อนแม่งัดล้นจริงนะคะ
เออเออ อืมครับ
เพราะว่าณขณะนี้อยู่ที่
เออ
หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุ
อืมครับ
พูดง่ายๆก็ล้นนั่นแหละค่ะ แต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะปล่อยออกมาเพื่อระบายน้ำรอฝนหนักนะไม่ใช่
อา เออ
คือล้นก็คือล้นสปริงเวย์มันไม่สามารถจะกักเก็บน้ำได้อีกต่อไป ก็คือพุ่งออกมานอกสปริงเวย์นะคะ
อืมครับ
แต่ว่าปริมาณน้ำก้อนใหญ่นั้นน่ะไม่มี เพราะฉะนั้นก็ออกมาตามปกติค่ะ
เออ
ถ้าไม่มีฝนมาเติม
อา
ไม่น่าจะมีอะไรที่น่ากลัวนะคะระดับน้ำลดลงด้วยซ้ำจาก
อื มครับ
สี่ จุดแปดห้า
เออ
ตอนนี้เป็น สี่จุดแปดศูนย์ และอาจจะลดลงมาได้อีกค่ะ ทางประธานชุมชนท่านก็บอกว่า
อืมครับ
ไม่เป็นไร
อา
ไม่ว่าระดับน้ำจะขึ้นจะลงต้องช่วยเหลือผู้ประสบภัยคุณสุวิทย์
เออครับ
ไปเลยค่ะ เรือท้องแบนก็ไป ใครที่น้ำท่วมสูงอยู่แล้วอาจจะส่งอาหารค่ะ
อืม
หรือใครที่คิดว่าน้ำกำลังจะเข้าบ้านหรือเปล่าเตรียมตัวนะคะ
อา
กลัวว่าไฟจะดูด สัตว์มีพิษอะไรแบบนี้
อืมครับ
ก็มีการดับไฟด้วยนะคะ
โอ
ในเขตที่น้ำท่วมสูงค่ะ
้
ส่วนโรงเรียนสถาบันการศึกษาต่างๆ ประกาศปิดแล้วค่ะเพราะว่านักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา
อืม ครับ อา
จะได้อยู่บ้านเพื่อความปลอดภัยนะอันนี้ที่เชียงใหม่เนาะ
โอ้ครับ นะ เชียงใหม่ปรากฏว่าโรงพยาบาลลานนาสามนะครับที่ตำบลป่าตันอำเภอเมือง โอ้โหครับไม่น่าเชื่อนะครับเห็นภาพข่าวเข้าไปนะครับน้ำไหลเข้าไปที่โรงพยาบาล
เป็นไงน้ำท่วมโรงพยาบาลน่ะ อืม
ท่วมนะครับต้องปิดการบริการนะครับเนี่ยผู้ป่วยนอกนะครับ ไม่เข้าครับเข้าไม่ได้ครับนอกจากว่าคนฉุกเฉินเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เมื่อคืนนี้โกลาหลนะครับนี่ไนท์บาซ่าครับ ถนนช้างคลานเป็นถนนท่องเที่ยวนะครับกลางคืนไม่เคยหลับแต่เมื่อคืนนะครับในน้ำท่วมประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงกว่าจะลดลงนี่นะเออฮะอันนี้ที่ที่เอาอันนี้ครับดูภาพข่าวเมื่อคืนครับอันนี้ไบรท์บาซ่านะครับท่านผู้ชมดูภาพข่าวนะครับ
เนี่ย อุ๊ย ไนท์บาซ่า ท่วม
ว่าตอนนี้น้ำมันเจิ่งนองขึ้นมาตอนแรกๆก็ประมาณนี้ครับปรากฏว่าแถวๆนี้นักท่องเที่ยวออกมาราตรีกันเต็มไปหมดนะคุณเดชาพอออกมาไปปั๊บนะครับน้ำมันมาแรงแล้วก็มาเร็วแล้วก็มาแช่แบบนี้ครับทำให้นักท่องเที่ยวนะครับหลงเข้าไปที่โรงแรมหมดเลยแต่บางคนนะครับออกมาเซลฟี่ออกมาถ่ายภาพเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นครับ
ค่ะ อ๋อฝรั่งอะ
เขาบอกว่ามาเที่ยวที่ประเทศไทยมาจังหวัดเชียงใหม่พอดีน้ำท่วมมานะครับนี่เห็นไหมแต่ละคนนะครับก็เป็นฝรั่งทั้งนั้นแหละครับคุณเดชานะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวถ่ายรูปนะครับแล้วก็ไปแจ้งข่าวนะครับว่าตอนนี้ที่ประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวได้เกิดน้ำท่วมแต่ท่วมนะครับไม่หนักมากนัก
อื้อฮือ
ที่ถนนช้างคลานนะครับบอกว่าที่เป็นลุ่มต่ำหน่อยเลยไปนิดนึงนะครับเรียกว่าโซนที่เจ็ดที่เจ็ดนี่นะน้ำท่วมนะครับประมาณสักห้าสิบเซนขึ้นไปนี่นะก็ประมาณสักเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแต่ไม่ถึงร้อยครับถ้าถึงร้อยนะครับก็คือว่าเมตรหนึ่งพอดีมันหนักเหมือนกันครับแต่ถนนช้างคลานเมื่อคืนนี้รถก็คลานครับ รถสูงๆหน่อยก็ไปได้แต่รถคันเล็กๆไม่สามารถไปได้ แต่ตอนนี้นะครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ก็ก็ดีหน่อยแล้วครับตอนนี้บรรยากาศแบบนี้ไม่เห็นแล้วนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันก็ลดระดับลงแต่ผู้คนที่ไปเฝ้ารอดูว่าปริมาณน้ำจะขึ้นเท่าไหร่จะลงเท่าไหร่ยังไงก็ให้ความสนใจไปยืนดูอย่างนี้ครับนี่นะไม่รู้ว่าค่าภาพที่โรงพยาบาลลานนาสามนะครับที่ ที่เกิดเหตุการณ์นะครับนี่นะ เมื่อคืนนี้นะครับก็อ้าวอันนี้เป็นเป็นเป็นท่วมแล้วนะครับที่โรงพยาบาลนี่นะซึ่งตอนนี้ก็ต้องแจ้งต่อท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าไม่สามารถไปได้นี่นะโรงพยาบาลแห่งนี้ครับอืม
ค่ะ ขนาดตลาดวโรรสอะค่ะตลาดสด
เออครับ
ก็เป็นถือว่าเป็นที่ที่คนรู้จักกันหมดนะคะน้ำยังท่วมเลยค่ะเมื่อเช้านี้นะ
เออ อืมครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย พ รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมง